เรื่องนี้
ครับผม character ของโป้นะครับโป้รับบทเป็นกันครับ ก็มี character เป็นคนที่สุขุมครับ มีโลกส่วนตัวสูง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาเป็นคนแบบนี้เนี่ยเขามีbackground story ที่แบบเขาต้องไปฟันฝ่ามาเลยทำให้เขาเป็นคนแบบนี้ครับผม
เออ ในบทของเรามัน dark แค่ไหนหรือว่าสดใสไปเลย
เป็นสีเทาๆแล้วกันครับ ไม่ถึงกับไปขั้น dark เป็นสีดำหรือเป็นสีขาวครับผม
อย่างเวลาเล่นไปมีเอ๊ะไหมกับเหตุการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องเข้าใจได้มากกว่าครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงด้วยอะไรเงี้ยครับผม
มันเป็นเรื่องราวประมาณไหนอะไรยังไงครับ
ก็จะเป็นจริงๆมันเป็นทั้งเบื้องหน้าของวงการบันเทิงนะครับ แล้วก็เป็นเบื้องหลังของวงการบันเทิงด้วยที่ว่ามันคือชีวิตของมนุษย์ปกติคนหนึ่งอะครับที่แสดงออกมาให้เห็นครับผม
ถือว่าเราก็เป็นรุ่นพี่ของน้องๆเขาใช่ไหม มีคำแนะนำให้น้องๆไหม
สู้ๆครับสู้ๆไปด้วยกันครับ <laughs> บอกทุกคนครับ
อันนี้บอกตัวเอง อ่ะ คนต่อไปเอาใครก่อน
ไปก่อนดี
อ่ะแนะนำตัวแล้วรับบทเป็นอะไรแล้วก็
อยู่ตรงกลาง
สวัสดีครับก็ชื่อบอสพรพัฒน์นะครับ ในเรื่องก็รับบทเป็นโซ่ครับ
character เป็นยังไงครับ
character โซ่เป็นคนที่ จริงจังครับ เป็นคนช่างสังเกต เป็นคนที่ ชอบดูแลเอาใจใส่คนที่ชอบครับ แล้วก็ตัวละครของโซ่เนี่ยค่อนข้างมีมิติมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือว่าเรื่องความรักครับ แล้วก็โซ่เนี่ยเขามีจุดประสงค์ในการเข้ามาอยู่ในบ้าน House of Star แต่ว่าจุดประสงค์จะเป็นอะไรก็ฝากให้พี่ๆติดตามด้วยนะครับ
แสดงว่าเราก็มีคู่
ไม่รู้อุบไว้ก่อนแล้วกันครับ ก็ฝากติดตามนะครับ
อ่ะฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้อ่ะ
ครับ สวัสดีครับผมน้ำโชคครับ รับบทเป็นวายุครับผม character ก็จะเป็นคนที่ hot nerd ครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเรียนจบเอกภาษามาแล้วว่าในเรื่อง spoil ได้ไหม นิดหน่อย อาจจะแบบ ได้สอนคนในบ้านคนคนหนึงแล้วก็อาจจะแบบมี อะไรนิดๆหน่อยๆไว้รอติดตามดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ชื่อเฮงนะครับ จากซีรีส์ House of Stars นะครับ ก็ในเรื่องเฮงรับบทเป็นเวหานะครับ ก็เวหานี่ก็จะเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับ ที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพนะครับ แต่ว่าก็ฝากติดตามด้วยครับว่าเวหาจะได้งานหรือเปล่า เพราะว่าติดเรื่องสำเนียงที่เหน่อนะครับ เลยทำให้แบบว่าไป cast งานก็ไม่ผ่านสักทีใช่ ขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับ สวัสดีนะครับดับเบิลนะครับผมก็ในเรื่องรับบทเป็นภาวินครับภาวินก็จะเป็นคนเดียวในบ้านที่แสดงตัวออกมาว่าเป็นแบบ LGBT อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นอยากได้อะไรก็ได้อยากได้อะไรก็ต้องได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ลึกลับ เอ้ยลึกลับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับกับคนในบ้านต้องรอดูว่าจะสามารถทำตามกฎได้หรือเปล่านะครับผมก็รอติดตามกันนะครับ
ครับนิวนะครับรับบทเป็นกรครับกรจะเป็นตัวละครที่ เขาเป็นดารามาตั้งแต่เด็กครับเลยมีความตั้งใจแล้วก็มีความทะเยอทะยานสูงครับ แล้วก็เป็นคนที่มีความทะนงตัวด้วยครับมีความเห็นแก่ตัวอยู่นิดหน่อย แล้วก็ในเรื่องจะเป็นแฟนกับมินตรานะครับแล้วก็จะมีความสัมพันธ์กับ
คนแถวนี้
คนแถวนี้คนแถวนี้ก็ลองรอฝากติดตาม House of Star the Series กันด้วยนะครับ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะโอเอค่ะ รับบทเป็นมินตาค่ะ ก็ในเรื่องก็จะเป็น รับเขาจะเป็นนักแสดงที่เป็นรับบทเป็นนางร้ายซะส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็ในเรื่องก็เป็นแฟนกับ เป็นแฟนกรค่ะ ก็เขาจะเป็นคนที่แรงๆ แต่ว่าจริงใจจริงๆ แล้วเขาก็มีเหตุผลที่จะต้องทำอะไรแบบนั้นนะคะ ก็อยากให้ติดตามนะคะ House of Stars สถาบันปั้นดาวค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเกิ้ลนะครับ ในเรื่องเล่นเป็นเดย์ครับ เป็นผู้จัดการดาราครับ ก็นิสัยก็จะเป็นคนจริงจังกับงาน friendly กับน้องๆบ้าง แต่ว่าถ้าเรื่องงานก็คือเด็ดขาดยังไงก็คือห้ามเล่น ถ้าเป๊ะก็คือเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับ ฝากติดตามสตาร์ฮาโลกับHouse of Stars ด้วยนะครับผมครับ
ต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะ มี่ค่ะ ในเรื่องรับบทเป็น host นะคะ host เนี่ยเป็นคนสนิทของคุณซูซี่แล้วก็เป็นผู้จัดการของนักแสดงทุกคนในบ้านเลย เป็นคนที่จริงจังกับการทำงานมาก แล้วก็เป็นคนที่เนียบเป็นคน perfectionist ซึ่งตัวละครเนี้ยมีconflict บางอย่างซ่อนอยู่ว่าทำไม host ถึงเป็นคนแบบนี้ แล้วทำไมถึงเป็นคนที่ซูซี่ไว้ใจที่สุด ต้องฝากติดตามนะคะ เพราะว่าเฉลยท้ายเรื่องแน่นอน
สวัสดีค่ะ ชื่อกระตังค่ะ รับบทเป็นลลิตค่ะ ก็เป็นในบทก็คือเป็นนักแสดงหน้าใหม่ค่ะ ภายนอกดูสดใสแต่ข้างใน ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเช็คนะครับ ก็ในเรื่องรับบทเป็น ตัวละครลับนะครับยังบอกไม่ได้ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ See House of Stars ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกรณ์นะครับ รับบทเป็นซินนะครับผม Character ของกรณ์นะครับ ก็จะเป็นพี่ชายที่แสนดีนะครับผม อยากจะเป็นดาราท่านหนึ่ง อยากจะพิสูจน์ให้เพื่อให้พ่อที่อยู่ต่างประเทศให้เห็นนะครับผม ก็ฝากติดตาม House of Star ด้วยนะครับ สถาบันปั้นดาวด้วยนะครับ
ตัวแทน
ตัวแทนมาเลยค่ะ
ครับ
ทำไมต้องดูเรื่องนี้เรา
<laughs> ก็ขอฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับผม House of Star the Series นะครับผมก็บอกเลยว่าน้องๆทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงานมาก บอกแล้วก็ขอฝากติดตามน้องๆด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ